มาเข้าออเดอร์สักหนึ่งออเดอร์นะครับพี่อัยเพิ่ง กลับจากธุระนะครับ ยังไม่ได้เข้าออเดอร์เลยวันนี้วันอาทิตย์ตลาด โอ ที ซี นะครับ ก็ มาดูกันนะครับออเดอร์แรกของวันนะครับ กราฟกำลังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจจะหลุดยอดนี้ได้หรือเปล่านะครับ หลุดไปแล้วน่าจะไปต่อ อ่ะรอก่อน ตรงนี้มันมีแนวเส้น Grid ขยับก่อนครับ ไปดูคู่อื่นก่อน เอามาครับหลังแท่งนี้นะครับ เกิด Divergence แล้วนะฮะ Divergence Divergence ค่อนข้างชัดด้วยนะครับ หลังแท่งนี้นะครับ พี่อัยจะเข้า Order Sell ครับ รอยกขึ้นไปสักนิดนึงนะฮะ พี่อัยกดเข้า Order Sell ครับ อ่ะมาดูกันนะครับ เกิด Divergence ค่อนข้างชัดนะฮะ ค่อนข้างชัดกับยอดสูงสุดเลยนะครับ แท่งนี้น่าจะเป็นการ พักตัวนะครับ ถ้าเกิดจะขึ้นต่อนะฮะ ก็น่าจะเป็นการพักตัวก่อน ยังไม่น่าจะพรวดขึ้นไปได้นะฮะ ออเดอร์แรกของวันเลยนะครับ อันนี้ อ่ะมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกัน ยังดุกดิกดุกดิกอยู่นะฮะ น้องๆที่ ไม่ได้อยู่ในคอร์สอินดี้เข้มนะครับ ถ้าดูไม่ทันหรือว่าไม่เข้าใจ นะครับ ก็ สอบถามใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ หรือใครที่สนใจจะเรียนรู้ก็ทักมานะครับ ทักมานะครับสำหรับคอร์สอินดี้เข้มนะครับ ออเดอร์นี้อธิบายตรงนี้นะครับว่ายอดนี้นะครับ คือยอดนี้นะฮะ ยอดนี้ indicator นะครับ ขึ้นไปเสมอเต็มกรอบราคาเลยนะครับ แต่ว่า แต่ว่า กราฟยังอยู่แค่นี้อยู่เลยนะครับ มันขึ้นไม่ถึงนะฮะ มันเกิดความขัดแย้งนะครับ มันเกิดความขัดแย้ง แล้วก็บริเวณนี้เป็นบริเวณแนวรับเดิม ซึ่งเปลี่ยนตัวเองเป็นแนวต้านนะครับ เคยเป็นแนวส่งกราฟลงนะครับ ก็ เข้าออเดอร์ไปนะครับ ก็ win ไปง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ลากันเท่านี้ครับหนึ่งออเดอร์นะครับสำหรับวันอาทิตย์วัน โอ ที ซี สวัสดีครับผม